ร้าน Robux นั้นก็หมด ร้านนี้ก็หมด ดาบโยรุก็ไม่มีใช้ เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่ม ทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะ ร้านเติม Robux rate สี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะ แล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ยังมีรับกด gem ใน All Star Tower Defense rate แปดด้วยนะครับผมนะ อ่า ถ้าเกิดนายสนใจใช้แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ร้าน Maru Shop นะครับผม
เออสัตว์หางก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill เวลก็ไม่ตันสักทีทำยังไงดีครับ
เฮ้ยวันไดสัปดาห์ไม่หมดสถานกันเหรอวะ รู้เปล่าเราอะมีร้านแนะนำมาให้นายนะเว้ยเพื่อน เจ พี เค
โอ้อะไรกันนี่ร้านอะไรเหรอ
ร้าน เอ็น ทู โฟร์ Shop ยังไงล่ะ
โอ้พระเจ้า
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะ แล้วก็รับฟาร์มเวลเหมา rank ต่างๆมากมายด้วยนะมีโจโจ้บ็อกแล้วก็รับกด gem ใน All Star Tower Defense ด้วยนะวันได้
โอ้อะไรกันนี่มันสุดยอดเลยนะ
ถ้านายสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน เอ็น ทู โฟร์ Shop ไปกัน เจ พี เค
ไปเลย
อยากเติม Robux ใช่ไหม และกำลังหาร้านรับฟาร์มใช่ไหมล่ะ งั้นผมขอแนะนำร้านฟันบ็อกแล้วกันนะ เป็นบริการรับฟาร์ม rate กลุ่มนะครับผม แล้วก็มีรับฟาร์ม map Blox Fruits ชินโดไลท์ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็มีอีกต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ แพ้อีกแล้ว ทำไงถึงจะเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายน่ะยังไม่แข็งแกร่งพอใช่ไหมล่ะ งั้นเรามีร้านรับฟาร์มมาแนะนำนะ ร้านชิโรตัส X Shop X ยังไงล่ะ เป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะแต่ลองใช้บริการดูดิ ถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้คุณอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการ สอนอัพ stat นะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่แบบว่า สายฟาร์มอะนะเออฟาร์มนะครับผมนะอยากอัพ stat ยังไงให้มันสมบูรณ์แบบพอดีพอดีนะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ re stat มาด้วยนะครับผมนะเออ re stat มาแบบ สดๆร้อนๆเลยครับนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการอัพ stat สำหรับ สายฟาร์มและผู้เล่นใหม่ไปพร้อมกันครับว่าเริ่มแรกเนี่ยควรอัพยังไงบ้างนะครับผมนะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการดูพร้อมกันเลยครับที่ผม re stat มาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมนะอ่ะโอเคครับก็ สายฟาร์มนะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นสายดาบนะครับผมนะเพราะว่าดาบมันฟาร์มง่ายสุดแล้วนะครับผมนะฟาร์มง่ายมากสายสายดาบนะ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดผมอยากฟาร์ม mastery อ่ะนะเอออยากฟาร์ม mastery ผลน่ะต้องทำไง ผมแนะนำนะ ให้ทุกคนน่ะ เล่นสายดาบไปจนกว่าจะมา New World เลยครับนะเล่นสายดาบฟาร์มที่โลกเก่าอ่ะจนมา New World ให้ได้เลยนะครับผมนะแล้วแบบ ยิ่งแบบฟาร์มให้ตันได้ยิ่งดีเลยครับนะแล้วค่อยมา re stat แล้วแบบค่อยเก็บ mastery ผลปีศาจทีหลังก็ได้ยังไม่สายนะครับนะผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับผมนะก็ แรกๆนะครับเลเวลหนึ่งเนี่ย ฟาร์มไปเราจะมีแค่หมัดเนาะซึ่ง ผมแนะนำให้อัพหมัดไปก่อนนะครับผมนะจนถึง พอถึงเวลสิบนะครับผมนะให้เราอัพหมัดไปประมาณนี้นะครับผมนะ อัพหมัดประมาณนี้นะแล้วก็ อันนี้ไปนะครับผมนะ อัพ defense ไปด้วยนะครับผมนะสักประมาณ เอ่อห้านะครับผมนะประมาณนี้ก็จะมาประมาณ เวลสิบเวลยี่สิบประมาณนี้นะครับผมนะมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดมันตกอยู่ที่ดาบให้เราอัพดาบด้วยแต่ผมแนะนำเนี่ยแรกๆเนี่ยเรายังไม่มีเงินไป ซื้อดาบว่ายังไม่ได้ไปหาดาบเชียงคูดใช่ไหมเออเราก็แบบเก็บอันนี้ไปก่อน เก็บเงินเก็บอะไรไปก่อนซื้อหมัดซื้ออะไรไปครับผมนะ แบ็คเล็กก็ได้นะแบบเราฟาร์มแรกๆแล้วนะให้เราไปที่เกาะบากี้อ่ะมันจะมีขายแบ็คเล็กอยู่นะครับผมนะขาดำซันจิอ่ะเนาะแล้วก็ซื้อมาฟาร์มไปก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับผมนะ พอเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะให้เราอัพหมัดประมาณนี้นะครับผมนะอัพหมัดไปเรื่อยๆประมาณนี้เลย อ่ะแล้วพอเรามี stat point มาอีกเราก็อัพเลือดไปครับประมาณนี้ นี่ครับนะ พอเราเอ่อมุ่งเน้นทะยานไปเรื่อยเนี่ยแล้วก็อัพหมัดไปเลยครับนะแรกๆเนี่ยคืออัพหมัดไปเลยครับนะจนถึงเวล ประมาณ เอ่อร้อยสองร้อยเงี้ยเอาเราอัพหมัดไปเรื่อยๆครับอัพหมัดอัพเลือดเนี่ยวน loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับแต่ผมแนะนำให้อัพหมัด ให้อัพหมัดนำนำห่างไว้นะอัพหมัดนำห่างไปครับนะ อัพหมัดนำห่างไปแบบเนี้ยวน loop วน loop ไปเรื่อยๆเลยครับนะเนี่ยแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเลยครับนะ เออ พอเรา ไปที่ไอ้นี้ใช่ไหมเราฟาร์มจนแบบไปที่เกาะลอยฟ้าได้นะครับเราก็จะเริ่มต้อง เริ่มอัพดาบแล้วนะเพราะว่า เกาะลอยฟ้าอ่ะผมพูดในกรณีเกาะลอยฟ้าก่อนนะถ้าเกิดท่านผู้ชมยังเก็บเงินไว้ได้เนี่ย ให้ไปซื้อนี่มาไปซื้อ ง่าวบิเซนโตมาครับผมนะอ่าดาบหนวดขาวครับนะบิเซนโตครับผมนะอาวุธของหนวดขาวครับไปซื้อมาเลยครับราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสอง beli มั้งผมจำไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดเพราะว่าไม่ได้ไปโลกเก่านานแล้วถ้าเกิดจำไม่ได้ขอขออภัยนะท่านผู้ชมนะครับผมนะ ก็พอเราไปซื้อบีเซนโตมาใช่ไหมเราก็เริ่มเลยครับเริ่มอัพดาบไปเลยครับนะ เนี่ยดาบเราเริ่มอัพไปเลยครับ สามารถอัพได้แล้วนะ อัพไปเรื่อยๆเลยครับนะ คือ เนี่ยพอเราได้บีเซนโตมาแล้วใช่ไหมเราอัพไปเรื่อยๆเลยครับนะจนแบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะ พอเราเวลเยอะหรืออะไรเยอะแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไปทำไอ้นี่เลยไปทำ quest ไอ้เนี่ยนะครับผมนะเพื่อเอาดาบแชงคูดนะครับนะดาบ saber นั่นเองครับนะ เนี่ยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย หรือถ้าใครแบบมีเงินอ่ะยอมทุ่มเงินหรือแบบมีเงินอย่างเงี้ยเราก็ เออซื้อโยรุมาครับนะซื้อโยรุมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็ พอเราในกรณีเราซื้อโยรุมาตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหมเราก็อัพ เนี่ยนะครับผมนะอัพดาบไปเลยครับนะ อัพดาบไปเลยครับผมนะเออแต่แรกๆอ่ะผมแนะนำอัพหมัดก่อนอย่าเพิ่งไปอัพโยรุนะอย่าเพิ่งไปอัพ stat ให้โยรุนะครับให้เราอัพ เอออัพหมัดไปก่อนแรกๆนะ พอเรามีดาบมีอะไรครบแล้วเนี่ยแล้วแบบ melee กับ เออเลือดเราเยอะแล้วเนี่ยให้ให้อัพดาบนำไปเลยครับนะอัพดาบนำไปเลย แล้วพอเราฟาร์มเรื่อยๆจนแบบ stat มันขึ้นน่ะเราก็อัพแบบวน loop ก็ได้เนี่ยวน loop ไปสามอันน่ะนะครับผมนะแต่เลือกแบบให้มันดาบมันนำไปก่อนนะเออดาบมันนำไปก่อนนะครับผมนะอ่าอัพอัพวน loop เนี้ยเดี๋ยวผมจะนะทำให้ดูว่าอัพวน loop มันทำไงบ้างนะครับผมนะพอเราแบบเวลเยอะใช่ไหมเวลเยอะแบบเออสักประมาณสี่ร้อยห้าร้อยละอ่ะมันก็จะประมาณนี้วน loop อยู่ประมาณนี้นะผมแนะนำให้วน loop อยู่ประมาณนี้นะครับแล้ว stat มันจะพอดีพอดีนะครับผมนะพยายามรักษาเอ่อ loop stat เอาไว้นะครับว่าเราต้องท่องไว้เลยว่าดาบต้องนำครับนะดาบต้องนำไปพวกนี้นะครับผมนะเลือดหรือ melee จะเท่ากันก็ได้ครับแต่ดาบต้องนำครับผมนะเพื่อ stat ที่ balance ในการฟาร์มแล้วก็ช่วยให้เราอึดด้วยนะครับนะเนี่ยแบบนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมนะโอเคครับนะแต่ผมแนะนำดาบให้ต้องนำก่อนแต่พอเราแบบเออฟาร์มไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมนะพอเรามา New World ใช่ไหมเราเวลสักประมาณเอ่อแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยแปดร้อยเก้าร้อยมัน stat มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณนี้นะท่านผู้ชม stat มันจะตกอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะ stat มันจะตกที่ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดประมาณนี้ใช่ไหมอัพดาบไปเลยครับนี่อัพดาบไปเลยครับเนี่ยอัพดาบไปจนกว่าจะห้าห้าเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ห้าขออภัยครับประมาณหนึ่งพันครับนะเออเมื่อกี้กับหลงพูดห้าพันละนะครับผมพออยู่ที่หนึ่งพันใช่ไหมนะครับผมนะให้เรามาอัพนี่ครับนี่อัพ defense ครับผมนะอัพ defense ฟาร์มเวลไปเรื่อยอัพ defense เลยครับนะเพราะว่าหลังๆนี่เลือดใช้เยอะแน่นอนครับในการฟาร์ม เอ็น พี ซี ครับเพราะว่าที่ New World นี่โหดมากสำหรับ เอ็น พี ซี อ่ะผมแนะนำเนี่ยอัพเลือดไปเลยครับจนถึง หนึ่งพัน ไปเลยท่านผู้ชมพอถึง หนึ่งพัน ปุ๊บอ่ะเราวน loop กลับมาอัพ melee ครับผมนะฟาร์มไปเรื่อยอัพ melee ครับนี่ครับแบบนี้เลยพออ่าสมมติทุกอย่าง หนึ่งพัน แล้วใช่ไหมอ่ะให้เราเดินหน้าอัพดาบต่อเลยครับอัพดาบอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆครับไม่ต้องสนใจเลยเลยครับเพราะว่าเลือดกับไอ energy มันเยอะอยู่แล้วครับเนี่ยอัพไปเลยครับอัพให้แบบตันไปเลยก็ได้ครับท่านผู้ชมอัพตันไปเลยก็ได้ครับนะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับอัพให้ตันไปเลยครับนะนี่ตันไปเลยครับแล้วเราค่อยวน loop กลับมาอัพเลือดนะครับผมนะพอเราวน loop กลับมาอัพเลือดแล้วก็อัพอัพเลือดให้ตันเลยครับนะอัพเลือดให้ตันเลยนะครับผมอัพเลือดให้ตันแบบนี้ไปเลยนะนี่อัพให้ตันไปเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะอ่าพออ่าเรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราก็กลับมาอัพ melee ครับผมนะอ่าสังเกตได้ว่าหลังๆ melee มันจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับผมนะเพราะว่า ในเมื่อเรามีดาบเอาไว้ฟาร์มแล้วนะเราก็ไอ้นี่ไปเลยครับนะใช้ดาบฟาร์มเลยครับอันนี้คือสูตรผมนะที่ของผมเองนะผมคิดเองเลยนะครับผมนะซึ่ง เป็นฉบับของผมนะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครมีแบบ trick ที่ดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถเอ่อใช้กันเองได้นะครับผมนะอ่าใช้ได้เลยครับผมนะใครที่แบบยังไม่รู้ต้นทางว่าอัพยังไงก็มาดูที่ผมได้นะครับผม แนะนำก็อีกแบบหนึ่งก็เออแต่ละแบบมันจะแตกต่างกันไปนะท่านผู้ชมนะครับผมนะ นี่นะครับเราอัพไปเลย นี่ฮะเราก็จะได้ stat เวลตันก็จะประมาณนี้ครับนะ stat เวลตันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ ง่ายๆครับแค่วน loop ในการอัพ stat ที่ผมสอนไปในคลิปนี้นะครับก็เอาไปทำกันได้ครับผมนะก็ ถ้าใครชอบใจไงก็ฝากกด Like กดติดตามให้เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ เข้ารับชมด้วยนะครับผมนะใครที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะหนึ่งกำลังใจเท่ากับ หนึ่งติดตามของท่านเองนะครับขอบคุณครับผมนะ